สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nueng Panuwat นะครับและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้ามาสู่ข่าวใหญ่ชาว K-POP กันอีกครั้งหนึ่งครับ เอาละครับทุกคนครับวันนี้มีอัปเดตข่าวใหญ่ที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่ผมคิดว่าชาวไทยที่ติดตามผลงานของ K-POP อยู่นะครับรอที่จะติดตามการอัปเดตความเคลื่อนไหวของข่าวสารข่าวนี้นะครับนั่นก็คือข่าวการจัดงานการประกาศรางวัลของ Golden Disc Award ครั้งที่ 37 ที่จะมาจัดที่ประเทศไทยที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 7 เดือนมกราคมปีหน้าต้นปีหน้านะครับตอนนี้เขาได้มีการประกาศผังออกมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่มีการประกาศ line up ออกมานะว่าศิลปินท่านไหนจะเดินทางมาร่วมแสดงในงานครั้งนี้และศิลปินท่านไหนจะเดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับก็ยังไม่มีการประกาศนะครับเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ทุกคนอยากจะบอกว่าตอนเช้าเลยช่วงเช้าของวันนี้นะครับเขาได้มีข่าวหลุดออกมานะทุกคนว่าเฮ้ยราคาตั๋วออกมาแล้วนะครับแต่ก็มีเว็บหนึ่งนี่แหละออกมาเปิดเผยราคาว่าราคาอยู่ในราคาเท่านี้มึงโคตรแพงแพงที่เหี้ยซื้อ iPhone มาเนี่ยประทานโทษนะครับหรือเอาตังค์ไปดาวมอไซค์ไว้เนี่ยถามก่อนราคาหมื่นกว่าบาท 13,000 กว่าบาทโอ้โหผมเห็นราคาแล้ว เดี๋ยวนะนั่งติดกับศิลปินเหรอหรือไงหรือนั่งบนเวทีปะ <laughs> แพงเกินก็มีหลายเสียงบอกว่าเฮ้ยที่ประเทศเกาหลีขายบัตรพันกว่าบาทเองมาหมื่นอะไร แล้วทีนี้ทางผู้จัดนะครับ Applewood Thailand เนี่ยเขาก็ได้ออกมาประกาศออกมายืนยันตัวตนอีกนิดนึงนะว่าไม่ใช่กูจากที่มีเรื่องของการประกาศการขายบัตรงาน Golden Disc Award ครั้งที่ 37 ผ่านทางแพลตฟอร์มหนึ่งบริษัท Applewood Thailand จำกัดในฐานะผู้จัดขอเรียนแจ้งให้ทราบว่าทางบริษัทไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการประกาศฉบับดังกล่าวนี้โปรดอย่าหลงเชื่อและรอการอัปเดตจากผู้จัดเท่านั้นเด้อใครอย่าไปพลาดซื้อนะไม่ใช่ว่าเห็นพวกแกเนี่ยหลายๆคนมาคอมเมนต์บอกว่าพี่หนูซื้อไปแล้วครับไม่ได้นะหยิกนะหยิกมือแตกนะไม่ได้นะเราเตือนกันตลอดนะครับเรื่องนี้สำหรับผู้ใดที่กระทำการให้ส่งผลต่อชื่อเสียงของทางบริษัทหรือก่อให้เกิดความเสียหายในทางใดทางหนึ่งทางบริษัทจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดระวังเด้ออย่าไปหาซื้อของเขาเด้อเพราะนั้นตอนนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะเพียงแต่ว่าตอนนี้ผังออกมาแล้วนะครับว่าผังที่นั่งเป็นยังไงราคาเท่าไหร่และนั่งตรงไหนได้บ้างอ่ะไปดูกันนี่คือผังที่นั่งนะครับของราชมังคลากีฬาสถานนะครับบริเวณการจัดเนี่ยโซนฝั่งนี้จะเป็นโซนฝั่งหลังคานะฝั่งที่มีโดมอยู่ครอบอยู่นะครับและก็ครึ่งสนามฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งของอัศจรรย์ที่นั่งมาได้ตรงนี้ก็เป็นมุมที่ดีไม่ไกลมากนั่งตรงนี้จากประสบการณ์ของผมที่ไปนั่งดูบอลผมนั่งโซนแถวๆนี้แหละแล้วก็คือเห็นชัดมากแล้วมันไม่ได้ไกลเลยทุกคนมันใกล้มากโซนสีเขียวเนี่ย สีเขียวสีเหลืองอะไรพวกนี้ใกล้มากนะครับสามารถมองเห็นได้ชัดอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าใครที่อยากจะเห็นแบบชัดเจนก็ลงมานั่งตรงพื้นสนามที่เขาจะมีการจัดวางที่นั่งก็ได้นะแต่ทีนี้นะครับความพิเศษของที่นั่งเนี่ยทุกคนผมอยากจะบอกว่ามันจะมีหลุมตรงกลางตรงนี้ทุกคนหลุมตรงกลางตรงนี้ก็คือค่อนข้างพิเศษเพราะว่าเห็นศิลปินก็ค่อนข้างชัดศิลปินเดินอ้อมไปทิศทางฝั่งไหนก็เห็นชัดไปหมดเป็นหลุมสามเหลี่ยมตรงนี้ที่ผมว่าน่าจะเป็นสามเหลี่ยมทองคำนะถ้าผมยืนไหวผมก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่จะไปยืนตรงนั้นนะถ้าผมยืนไหวนะแต่ผมไม่เอาผมพอแล้ว <laughs> ซึ่งโซนหลุมตรงนี้นะครับเป็นโซนเดียวกันในราคาเดียวกันกับโซนที่อยู่ด้านนอกนะครับสีม่วงๆนี้นะครับแต่จะแตกต่างกันนะทุกคนโซนยืนจะมีแค่ตรงนี้ที่เดียวนะครับนอกนั้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นที่นั่งเป็น seating ให้หมดเลยซึ่งตรงนี้นะครับจะราคาเท่ากันกับรอบด้านข้างนอกนะครับสีม่วงตรงนี้จะราคาอยู่ที่ 6,500 บาทแล้วก็โซนนั่งขอบๆด้านนอกเนี่ยก็อยู่ที่ 6,500 บาทแต่นี้เป็นที่นั่งมีที่นั่งให้ตรงนี้น่าจะมุดเข้าไปสักรูหนึ่งเดี๋ยวเขาน่าจะจัดให้เราเข้าไปแล้วก็สามารถยืนได้อย่างเฉิดฉาย น่าจะสนุกนะเสียงเพลงอะไรก็ได้ยินชัดแล้วก็เต้นแบบ เบียดเสียดกันอย่างสนุกสนานแต่ก็ไม่รู้ว่าใครจะมาบ้างและโซนต่อมานะครับราคารองลงมาคือโซน 5,800 บาทคือโซนสีแดงนี้รอบด้านนี้ก็สามารถเลือกจัดสรรได้ราคาก็ไม่แพงนะครับราคานี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูอีกว่าใครล่ะจะมาบ้างในงานนี้ถ้าแบบว่าเบอร์ใหญ่ๆมาเนี่ยก็ 6,500 นี่คือไม่แพงเลยถูกเป็น เลยอะ <laughs> อ่ะ IU มาคนหนึ่ง 6,500 ก็คุ้มแล้วเอาจริง <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่านะครับหลายคนก็คาดหวังว่าจะเป็น Treasure นะหรือว่าใครคาดหวังก็จะเป็นTwice บ้างหรือใครรอที่จะพบเจอกับชาว aespa หรือใครจะรอน้องเกงยีนเนี่ยก็ผมคิดว่าเฮ้ย 6,500 นี่คุ้มนะโซนนี้ผมยืนยันนะครับว่ามองเห็นผมไปนั่งมาแล้วด้านบนนี้ก็ต้องใช้ความสามารถนิดนึงอ่ะโซนสีส้มตรงนี้นะครับหรือโซนสีน้ำตาลรอบด้านก็เป็นราคา drop ลงมาหน่อยนะครับต่างจากโซนสีแดงอยู่600บาทนะครับนั่นก็คือ 5,200 บาทนะครับและโซนสีเหลืองตรงนี้ก็คือ 4,500 บาทและแถบขอบๆตรงนี้นะครับสีเขียวนะฮะก็คือ 3,800 บาทนะครับราคาตรงนี้ถือว่าดีเลยแล้วก็โซนสี ฟ้าตรงนี้นะครับอยู่ที่ 2,800 บาทและโซนตรงนี้ไกลหน่อยนะครับตรงนี้ไกลหน่อยอยู่ที่ 1,800 บาทตรงนี้คือเน้นไปเอาบรรยากาศเน้นเข้าร่วมและเน้นพกกล้องไป เปิดให้เราได้ซื้อบัตรนะครับจับจองบัตรได้วันที่ 12 นะครับซึ่งมันตรงกับวันจันทร์นะทุกคนเวลา 10 โมงเช้าที่ All Ticket นะครับก็สามารถซื้อได้หลากหลายช่องทางนะครับของ All Ticket ไม่ว่าจะเป็นที่ 7-Eleven นะครับหรือว่าช่องทางออนไลน์ก็ได้ความเดือดคือเราก็ไม่รู้ว่า line up เขาจะมาก่อนวันที่ 12 หรือจะมาภายในวันที่ 12 เลยหรือว่าจะมาหลังวันที่ 12 นะบางงานบางทีเนี่ยคนเขาแย่งกันซื้อตั๋วก่อนแล้วก็ค่อยมาลุ้นอีกที line up ว่าจะมีใครบ้างบางครั้งมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆนะที่เกาหลีอ่ะแน่นอนอ่ะมันเป็นงานใหญ่งานหนึ่งเลยของเกาหลีอ่ะก็น่าจะมีเบอร์ใหญ่มาพอสมควรนะคิดว่าแต่ก็ไม่รู้ว่าใครจะมาบ้างนะครับเราก็ต้องลุ้นกันเองถ้าในกรณีที่วันกดบัตรแล้วแต่ศิลปิน line up ยังไม่ออกเนี่ยก็ต้องลุ้นกันเอาซึ่งวิธีการซื้อตั๋ว หน้าเว็บนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับนี่ All Ticket หน้าเขาจะเป็นอย่างนี้ ก็เว็บที่เราใช้ซื้อพวก Big Mountain เอยหรืองาน meeting ของศิลปินเกาหลีที่เขามาจัดเอยคือมันแตกต่างกับวิธีการสั่งซื้อกับของบัตรพวก Big Mountain นะ Big Mountain คือมันเป็นราคาเดียวถูกปะมันจะมีราคา standard แล้วก็สามารถไปยืนตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นได้ จะเพียงแต่ว่าจะแตกต่างกันที่บางราคาเขาจะผูกเรื่องของคนที่ซื้อบัตรแบบกางเต็นท์ซื้อบัตรแบบอยู่ในจุดนั้นจุดนี้จุดนั้นโซนนั้นโซนนี้ได้ในการพักผ่อนอะไรเงี้ยก็จะมีอีกราคาหนึ่งอ่ะนี่ให้ดูเห็นปะเนี่ยอย่างของ Big Mountain เนี่ย Camping Zone นะพื้นที่เปล่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นบัตรที่เข้างานได้ก็ราคานี้นะพื้นที่เปล่ามีพื้นที่จอดรถให้ด้วยนะครับได้รับบัตรจอดรถก็จะมีราคานี้ให้อันนี้ก็แตกต่างกันนะครับแต่อันนี้เขามีเป็นโซนให้ผมจะพาทุกคนมาดูที่งานนี้แล้วกันเขามีผังที่นั่งให้เราเลือกนะครับวิธีการซื้อพอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้แล้วก็เขาก็จะบอกรายละเอียดหมดเลยว่าขั้นตอนการซื้อบัตรทำอะไรยังไงบ้างแล้วก็ต้องเตรียมอะไรบ้างหลักฐานในการเข้ารับบัตร CONCERT อะไรยังไงอ่ะก็ว่างๆก็มาอ่านเอาเดี๋ยวตอนซื้อบัตรจริงๆเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูขั้นตอนการซื้อบัตรอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้จะทำให้ดูแบบคร่าวๆนะฟังเผื่อจะได้เข้าใจไม่งงนะครับพอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์นี้ buy now ซื้อตั๋วนะครับก็จิ้มเข้าไปหนึ่งทีเขาก็จะบอกว่าตั๋วเนี่ยราคาเท่าไหร่จากที่ไหนเวลาไหนสถานที่อะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็จะมีขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับทุกคนมีให้เราเช็ค seat available ก็คือที่นั่งที่กำลังเปิดขายอยู่นะครับเรากดจิ้มเข้าไปได้เขาก็จะขึ้นมาหมดเลยว่าที่นั่งตรงไหนว่างบ้างแล้วว่างกี่ที่แล้วหลังจากนั้นคือเราจิ้มซื้อบัตรตรงนี้ไม่ได้นะมันกดไม่ได้มันไม่ได้ลิงก์กันนะครับเราต้องมาจิ้มตรง map ตรงผังของเขานะครับซึ่งของ Golden Disc Award เนี่ยเราก็สามารถจิ้มได้ตรงผังเลยนะครับตอนมันขึ้นมาเราก็จิ้มตรงผังเลยอยากซื้อที่ไหนเราก็จิ้ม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 เอาอย่างเช่นผมจะนั่งตรงนี้ผมก็จิ้มตรงโซนนี้โซน A1 เนี่ยจิ้มเข้าไปอ่ะก็รอเขาโหลดแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นผังมาว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ว่างบ้างสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยอันนี้คือว่างนะครับกากบาทตรงนี้คือซื้อไปแล้วนะครับส่วนตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นทางเดินใดๆก็แล้วแต่แหละเราอยากนั่งไหนเราก็จิ้มจิ้มจิ้มเลือกไปกี่ที่ก็จิ้มไปจิ้มไปแล้วก็กด booking แค่นี้นะครับง่ายๆแล้วเดี๋ยวตอนที่เขาเอาตั๋วเข้ากับเว็บ All Ticket แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปที่มันละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนจะได้ไม่สับสนในขั้นตอนการซื้อนะครับรวมถึง line up ของศิลปินที่จะมาที่งานนะครับแล้วก็ line up ของศิลปินที่จะได้ขึ้นโชว์ที่งานนะครับรวมถึงบุคคลต่างๆแล้วกันที่จะมาร่วมในงานนี้นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กับชาว K-POP in Thailand ได้ทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ CONCERT ที่จะมาจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับรักวงไหนชอบวงไหนนะครับก็ไปดูมีเงินก็ไปดูไม่มีเงินก็เสพออนไลน์เอาเงินใครเงินมันก็รับผิดชอบชีวิตตัวเอง <laughs> นะฮะชอบวงไหนก็ไปดูวงนั้นแหละขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ